ค่ะ มาเมื่อกี้ถามต่อประกอบหุ้นไปเกือบ100กว่าตัวแล้วฮะพี่แชมป์ ในช่วงเวลานี้ก็เชิญเลยพี่แชมป์มีอะไรมาฝากนักลงทุนเชิญค่ะ
โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมขอคุยตัวภาพใหญ่ก่อนแล้วกันนะคือภาพใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้คุยนานละเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเราเคยสัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้วคุยไปแล้วว่าไอ้ภาพใหญ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือSMA 20 สัปดาห์เนี่ยมันตัดลงต่ำกว่า SMA 200 สัปดาห์เป็นครั้งแรกในรอบประมาณสัก2ปีเลยนะครับเวลามันตัดลงเนี่ย กราฟก็จะค่อนข้างแย่ในกราฟรายสัปดาห์นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับกราฟรายวันเนี่ยมันก็คงไม่ขนาดที่ลงแล้วแบบไม่มี rebound เลยนะครับผมว่ามันลงไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีรอบของการ rebound กลับบ้างนะครับซึ่งวันนี้เราจะเห็นว่า SET Index เนี่ยก็สามารถเปิดกระโดดแล้วก็มีรอบของการ rebound กลับขึ้นมาบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลองไล่ดูกันดีกว่ามันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้ตัวของ SET Index เนี่ยมันเริ่มมีแรง rebound ระยะสั้นกลับขึ้นมานะครับ ก็สิ่งแรกนะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยต่างประเทศก่อนแล้วกันนะครับคือตอนนี้ตัวของ Dollar Index ก็เริ่มมีการอ่อนค่าบ้างนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นว่า นักลงทุนต่างชาติก็ขายออกนะครับดอลลาร์ก็แข็งไปเรื่อยนะครับตัวพวก emerging market ต่างๆเนี่ยก็โดนขายนะครับไทยก็เป็น emerging market เวลา ดอลลาร์เนี่ยมันแข็งเนี่ยเราก็ไม่ค่อยดีนะครับแต่เวลาดอลลาร์มันอ่อนเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ตลาดเราเนี่ยฟื้นขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ ตัวร้ายหลักๆในช่วงนี้เนี่ยก็จะมาเป็นเรื่องของ bond yield แหละนะครับว่าตัวของ bond yield นะครับมันเริ่มมีการปรับตัวลงมาบ้างนะครับจากประมาณ 4.8% นะครับตอนปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยมันลดลงมาเหลือประมาณ 4.6% นะครับถ้า bond yield มันปรับตัวลดลงมาเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยมันก็เลยมีการฟื้นตัวนะครับแต่เน้นย้ำเหมือนเดิมว่า ภาพของการฟื้นตัวเนี่ยมันน่าจะเป็นการฟื้นระยะสั้นๆเฉยๆนะครับเพราะภาพใหญ่เนี่ย มันมีโอกาสที่ bond yield จะขึ้นอยู่นะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรามีการคุยไปนิดนึงว่าผมเห็นบทความของเรย์ ดาลิโอนะครับว่าที่มีการเขียนว่าทำไมช่วงนี้เงินสดเนี่ยถึงดีนะครับก็ ถ้าสรุปสั้นๆเนี่ยนะครับคือเขามองว่าตลาดพันธบัตรเนี่ย bond yield เนี่ย มีโอกาสจะขึ้นไปต่อนะครับคือเขามอง bond yield เนี่ยแถวนี้นะครับประมาณแบบ 5% ถึง 5.5% นะครับก็จะเห็นว่าที่ขึ้นมาของ bond yield เนี่ย ยังขึ้นมา ไม่ถึงนะครับไอ้จังหวะย่อตรงนี้นะครับเรายังมองว่ามันเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับถ้าเราเอาเทคนิคประกอบเนี่ยจะเห็นว่า การย่อของ bond yield เนี่ย มันเป็นการย่อแบบ เป็น convergent นะครับก็คือว่า ราคาขึ้น indicator ขึ้นเวลาเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะคาดว่ามันจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อลองย้อนไปดูตรงนี้นะครับ ราคาขึ้น indicator ขึ้นเนี่ยเวลามันย่อตัวเนี่ยมันจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับดังนั้นภาพของ yield ที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยอาจจะยังไม่จบแต่เป็นแค่การย่อสั้นให้พอหายใจนะครับ bond yield จะมีแนวรับที่ 4.5 นะครับส่วนแนวต้านหลักๆเนี่ยที่จะคาดหวังการขึ้นไปจบได้เนี่ยคือประมาณ 5% ถึงประมาณ 5.5% นะครับดังนั้น จากบทความของเรดิโอเนี่ยเขาเลยบอกว่า พันธบัตรเนี่ยเขาคิดว่ายังไม่ค่อยน่ารีบซื้อเท่าไหร่เพราะ bond yield เนี่ยยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปอยู่นะครับสมมติพันธบัตรเนี่ยขึ้นอีกประมาณสมมติตีกลมๆเลข 1% แล้วกันนะครับถ้าเราซื้อพันธบัตรเร็วไปเนี่ยมันขึ้นกับ duration ด้วยว่า พันธบัตรที่เราซื้อเนี่ย duration มันเท่าไหร่ถ้า duration มันน้อยๆเนี่ยนะครับเวลาพันธบัตรดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยราคาที่มันลงเนี่ยก็จะไม่เยอะมากเช่นสมมติ duration 2% duration 2นะครับดอกเบี้ยขึ้น1ก็คูณ2มันก็ลบ 2% แต่ถ้าเกิด duration สูงๆเช่นแบบ 10% duration เป็น10อย่างเงี้ยนะครับดอกเบี้ยขึ้น1เนี่ยก็คือติดลบประมาณ 10% นะครับอันนี้เป็นเหตุผลที่ว่าเขายังไม่ค่อยชอบบอนด์เท่าไหร่เพราะเขาคิดว่าดอกเบี้ยเนี่ย มันจะยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นมาได้อีกนะครับที่มันขึ้นมาได้อีกเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ สหรัฐเนี่ยเขาก็ พวกความน่าเชื่อถือเนี่ยมันก็ ลดลงนะครับเพราะหลังจาก ตั้งแต่ช่วงวิกฤตโควิดมาเนี่ยก็ใช้เงินเยอะนะช่วงนี้เราเห็นว่าสหรัฐก็พยายามออกบอนด์อะไรแบบนี้เต็มไปหมดนะครับ เมื่อบอนด์เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นนะครับมันก็ไปกระทบกับตัวของหุ้นนะครับซึ่งตลาดหุ้นเนี่ยดาริโอก็มองว่าปัจจุบันเนี่ยเขามองว่าตลาดหุ้นเนี่ย มันมีโอกาสจะให้ return โดยเฉลี่ยในอนาคตเนี่ยประมาณแถว 5% นะครับ เราลองเปรียบเทียบกัน พันธบัตรเนี่ยเขาก็มองว่า ดอกเบี้ยจะขึ้นไปแถวประมาณ 5% นะครับหุ้นก็ return 5% นะครับดังนั้นเขาเลยบอก
อืม
มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรให้เราต้องรีบซื้อหุ้นตอนนี้เพราะว่า พันธบัตรกับตัวหุ้นเนี่ยผลตอบแทนมันใกล้กันมากเกินไปนั่นหรือที่เราเรียกว่า earning yield gap เนี่ยมันใกล้กันเกินไปเขาเลยบอกว่าตอนนี้นะครับการถือเงินสดเนี่ยก็เลยเป็นสินทรัพย์ที่ดีที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองที่ผมไปอ่านมาตอนสัปดาห์ก่อนนะครับอันนี้เราก็มาเข้าภาพเทคนิคกันนะครับอาจจะฟังแล้วมันเป็นเชิงลบนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ย
ค่ะ
มันก็คงไม่
ไม่
ได้ลงแบบรวดเดียวนะครับมันก็คงแบบ
ค่ะ
มีจังหวะเล่นรอบ rebound บ้าง
เท่าที่พี่ฟังก็
เดี๋ยวเรามา ครับ
ตีความว่าเข้าใจนะคะตามความเข้าใจก็คือเรดาริโอก็ยังไม่แนะนำให้ซื้อหุ้นก็ต้องรอไปก่อน
ใช่ครับ แต่เราต้องเข้าใจเขาอย่างหนึ่งนะครับว่าเขากับเราเนี่ยอาจจะคนละ time frame กันนะครับ
ใช่
คือของเขาเนี่ยเงินมันหลัก
ค่ะ
billion ดอลลาร์เขาไม่สามารถแบบ เล่นแบบเราได้เช่นแบบเราบอกว่าโอเคมันอาจจะมี gap ให้ rebound อาทิตย์นึงอย่างเงี้ย เราเนี่ยรายย่อยเราเงินน้อยเราเล่นได้แต่ว่าของเขาเนี่ย
ค่ะ
อาทิตย์นึงเนี่ยเขายังอาจจะซื้อไม่ครบเลยด้วยซ้ำนะครับ
เออ
ไม่ต้องพูดถึงฝั่งขายนะครับดังนั้น
ค่ะ
เขาก็เลยไม่สามารถเล่นแบบ gap สั้นๆได้นะครับดังนั้นก็
อือฮึอืม
เราต้องมองภาพต่างกันนะครับนักลงทุนรายใหญ่เนี่ยเราก็ต้องแบบพยายามเข้าใจมุมมองเขาแหละนะครับว่าเขามองภาพใหญ่ยังไงเราจะได้พอปรับพอร์ตตามไปได้นะครับแต่ก็
ค่ะ
ไม่อยากจะให้แบบ bear จนกลัวจน
อืม
ไม่กล้าทำอะไรไปเลยนะครับเราก็ยังสามารถพอหาจังหวะได้อยู่ถ้ามันมีพวกโอกาสแบบ short term ให้เราเล่นนะครับ ก็มาคุยกันดีกว่าว่า ถึงแม้ภาพใหญ่มันอาจจะไม่ดีเนี่ยนะครับแต่ระยะสั้นเนี่ยมันก็อาจจะพอมีรอบ rebound ได้บ้างจากอะไรบ้างนะครับเราก็มาดูตัวของกราฟนะครับเมื่อวานเนี่ยเราจะเห็นว่า SET Index เนี่ย ลงมาหลุด low ที่ 1,430 แต่สังเกตว่าราคาปิดเนี่ยไม่หลุดนะครับระหว่างชั่วโมงการซื้อขายเนี่ย มันลงไปที่ 1,423 แต่ราคาปิดเนี่ยกลับมาปิดที่ 1,431 แถวนั้นนะครับเราก็เลยมองว่าที่หลุดลงไปเนี่ยอาจจะเป็นแค่ false breakdown ถ้ามันเป็น false breakdown เนี่ยมันก็มีโอกาสที่เซ็ตเนี่ยจะเกิดรอบ technical rebound กลับขึ้นมานะครับสำหรับการกลับขึ้นมาเนี่ย แนวต้านเนี่ยนะครับโอเควันนี้อาจจะมีแนวต้านย่อยที่ 1,442 แต่ผมมองว่ามันอาจจะพอลุ้นแถวประมาณ 1460 ได้นะครับอันนี้จะเป็นแนวต้านของ SET Index ถ้าเราดู future ประกอบเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าตัวของ future เนี่ย แข็งด้วยนะครับเมื่อวานตอนเซ็ตหลุดแนวรับเนี่ยผมไม่ได้กลัวเท่าไหร่เพราะผมไปดูตัว future เนี่ยผมเห็นว่า future มันไม่หลุดแนวรับการที่ future ไม่หลุดแนวรับเนี่ยแปลว่าเซ็ตหลุดลงไปเนี่ยอาจจะเป็นแค่การหลุดแบบหลอกๆก็ได้นะครับซึ่งมันก็พิสูจน์ละว่าน่าจะเป็นการหลุดหลอกมากกว่าเพราะวันนี้เนี่ยเปิดกระโดดขึ้นไปเลยนะครับ future เนี่ยจะมีกรอบที่870ถึงประมาณ890นะครับถ้าใครเก็งกำไรก็เน้นซื้อกรอบล่าง รอขายกรอบบนสำหรับตัวของ future นะครับ แล้วก็มีตัวของ Market Breadth ที่น่าสนใจนะครับ สำหรับเมื่อวานเนี่ยเราจะเห็นว่า Set Index เนี่ยระหว่างชั่วโมงการซื้อขายมีการทำ lower low นะครับ เวลาตลาดมีการทำ lower low เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราคาดหวังก็คือว่า หุ้นที่ทำ new low ในตลาดเนี่ยมันต้องเยอะขึ้นนะครับแต่สิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นแค่ในระยะยาวแต่ระยะสั้นไม่เกิดขึ้นนะครับเอาดูในระยะยาวก่อนระยะยาวคือเส้นสีแดงนะครับอันนี้คือ new low ในรอบ52สัปดาห์นะครับจะเห็นว่าเส้นสีแดงเนี่ยปรับตัวขึ้นทำ high ใหม่ ก็คือแปลว่าภาพใหญ่เนี่ยยังไม่ดีนะครับอันนี้ไปสอดคล้องกับพวก macro หมดแหละว่าภาพใหญ่ของตลาดหุ้นเนี่ยยังไม่ดีเพราะ new low ของภาพใหญ่เนี่ยมันเพิ่มขึ้น แต่ที่ผมบอกว่าระยะสั้นเนี่ยมันก็พอมีความหวังเพราะว่า ระยะสั้นเราจะเห็นว่า New Low ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันไม่ได้เพิ่มจนทำ High ใหม่นะครับคือก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่ามันเคยพีคไปที่ 62% แต่เมื่อวานนี้ขึ้นมาแค่ 53% ก็คือ New Low ระยะสั้นเนี่ยเริ่มลดลงมาแล้วนะครับการที่ New Low ระยะสั้นเริ่มลดลงมานะครับแปลว่าภาพระยะสั้นของ Set Index เนี่ยมีโอกาสจะ rebound ได้ แต่ก็เป็นการ rebound เพื่อลงต่อเพราะภาพใหญ่เนี่ย New Low ยังเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเห็นภาพ สั้นแล้วก็ภาพใหญ่พร้อมๆกันไปเลยนะครับ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ดูนะครับ ปกติเนี่ยนะครับคือนอกจาก เวลามีคนถามว่าตลาดหุ้นไทยเป็นยังไงเนี่ยนะครับเราก็จะคุยกันแต่ว่า โอเคมาดูภาพ Set Index ว่าภาพ Set Index ตอนนี้เนี่ย กราฟมันเป็นยังไงนะครับแต่ปกติเนี่ย ผมมองว่ามันมีกราฟหนึ่งที่เราควรจะต้องเฝ้าดูนะครับคือทุกเช้าที่ผมตื่นมาเนี่ยผมชอบมาดูตัวนี้นะครับคือตัวของ THD นะครับในถ้าเกิดเราใครใช้ Trading View อยู่เนี่ยจะมีกราฟตัวนี้นะครับถามว่า THD คืออะไรนะครับ THD จะเป็น ETF นะครับซึ่งนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเขาชอบลงทุนใน ETF นะครับ ซึ่ง THD เนี่ยมันคือ ETF ที่เป็นการลงทุนในประเทศไทยนะครับ เราจะเห็นว่าตัวของ THD เนี่ย ลงมาที่60เหรียญละนะครับ60เหรียญเนี่ย ตรงนี้เป็นแนวรับแบบสำคัญเลยในกราฟของ THD นะครับเราลองถอยกลับไปนะผมบอกว่าแนวรับแถว60เหรียญเนี่ยสำคัญมากนะครับ ผมให้ดูในกราฟราย สัปดาห์แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นกราฟรายสัปดาห์ของ THD นะครับ60เหรียญเนี่ย คือแนวรับของเดือน ตุลาประมาณตุลาคมปี 2020 นะครับเป็นปีตอนที่มันเกิดโควิดถ้าจำได้ตอนเกิดโควิดเนี่ย ลงแรงรอบหนึ่ง bottom มีนาแล้ว rebound ขึ้นมานะครับมาแถวกรกฎาแล้วก็ถอยมาอีกรอบหนึ่งมาที่เดือนตุลานะครับก่อนที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นไปนะครับอันเนี้ยคือ bottom ของปี เดือนตุลาปี 2020 ละ ถ้าเราเปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับก็คือว่าตอนนั้นเนี่ย เซ็ตเนี่ยนะครับเซ็ตนี่คือ ตอนตุลา 2020 เนี่ยคือเซ็ตเนี่ยแถวประมาณ 1,200 เลยนะครับคือผมมองว่าการที่เรามองตัว THD เนี่ยมันลงมาที่แนวรับหลักของ ตุลาปี 2020 แล้วเนี่ยถ้าเกิดมองในมุมมองนักทุนต่างชาติเนี่ยเวลาเขาซื้อเนี่ยเขาอาจจะซื้อผ่าน ETF นะครับเขาอาจจะมองว่าตรงเนี้ยโอเคมันเริ่มเป็นแนวรับละสำหรับ ETF ของตลาดหุ้นไทยดังนั้นผมเลยคิดว่าแรงขายมันน่าจะเริ่มที่จะเบาลงแล้วก็มีโอกาสจะเกิดรอบ Technical นะครับแล้วก็เสริมความรู้นิดนึงนะครับถามว่าทำไมกราฟ2ตัวไม่เหมือนกันล่ะนะครับทำไมตัว ETF ของประเทศไทยเนี่ยมันลงมาถึง low ช่วง ตอนตุลาของปี 2020 ละ ขณะที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ย โอ้ตุลา 2020 นี่คือ 1,200 นะครับตรงนี้ 1,400 ถามว่ามันต่างกันเพราะอะไรนะครับมันต่างกันเพราะเรื่องของตัวของเวทนะครับเราก็จะเห็นว่าตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยที่มันขึ้นมาช่วงหลังๆเนี่ย เดลต้ามีผลเยอะมากนะครับแต่ในตัวของ THD ถ้าไปดู weight มันเนี่ย เดลต้าเนี่ยเขาจะ weight มันอยู่แค่ประมาณ 4-5% มัน weight มันไม่ได้ใหญ่นะครับมันไม่ใช่เป็นอันดับแบบ ไม่ได้ใหญ่เหมือนกับในตัวของตลาดหุ้นไทยโดยตรงนะครับเวลา weight มันไม่เท่ากันเนี่ยมันก็เลยทำให้การเคลื่อนไหวของกราฟเนี่ย ไม่เท่ากันนะครับเวลาคนพอพูดกันว่าถ้าตัดเดลต้าทิ้งตอนนี้ตลาดอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยนะครับก็คำตอบง่ายๆก็คือแถวประมาณช่วงใกล้ๆตรง 1,200 นะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟหนึ่งที่อยากให้คอยจับตาดูไว้นะครับว่าถ้าเกิด
อันนี้
ตรงนี้มัน
อันนี้เราเอาจากTrading View อย่างเดียวใช่ไหมตัว THD
ใช่ครับพี่มอนว่าเทรด
เอาเคาะสัญลักษณ์ตัว THD ไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมันเป็น
อืม
ETF ของตลาดหุ้นไทยนะครับ
ETF
ผมให้ ช่วงนี้ผมแพลตฟอร์มเยอะเหลือเกินเดี๋ยวผมให้ดูคือ ตอนนี้ผมก็ไปซื้อพวกแพลตฟอร์มมาใหม่เพื่อจะมาดูแบบพวก
พื้นฐาน
flow พวกอะไรของ ETF นะครับเนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ยถ้าเกิดดูแพลตฟอร์มเนี่ยจะเห็นด้วยว่าแบบcumulative
อ่า อ่า
fund flow เนี่ยเป็นยังไงนะครับก็เห็นว่าช่วงหลังก็เป็นแนวขายละนะครับก็ขายไปประมาณแบบประมาณ130 ล้านอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นพวกข้อมูลแล้วกันแต่ว่าโดยรวมตรงนี้ก็ถึงโซนของแนวรับละผมก็เลยคาดหวังว่านักทุนต่างชาติเนี่ยน่าที่จะเบาแรงขายลงมาหน่อยนะครับแล้วก็ตัวดอลลาร์เนี่ยก็เริ่มอ่อนค่าบ้าง
เห็น
bond yield อ่อนค่าระยะสั้นบ้างก็อาจจะเห็น SET ที่เกิดรอบ technical rebound นะครับ โอเคเดี๋ยวไปตลาดอื่นบ้างนะครับคือคุยภาพเซ็ตไปเยอะเลยนะครับสรุปง่ายๆนะครับ ระยะสั้น rebound แต่ระยะยาวยังลงต่อนะครับ มาที่ตลาดทองคำนะครับสำหรับทองคำปรับตัวขึ้นนะครับเมื่อวานนี้ก็ ขึ้นแรงนะครับเราก็เห็นข่าวกันอยู่ละเรื่องความขัดแย้งพวกอิสราเอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูกราฟเทคนิค pure ๆเนี่ย เราก็จะเห็นว่าโอเค bond yield มันลดนะครับดอลลาร์มันอ่อนดังนั้นทองคำ rebound ขึ้นเนี่ยคือเรื่องปกตินะครับแต่ทองคำเนี่ยการ rebound ขึ้นมาเนี่ยผมยังมองว่าเป็นจังหวะในการรอ short อยู่เพราะว่าในภาพรวมเนี่ยผมก็ยังมองว่า ภาพใหญ่มันหลุดสามเหลี่ยมนะครับดังนั้นน้ำหนักรวมเนี่ยมันคือฝั่งลงแต่ว่าจะไป short ตรงไหนนะครับผมว่าแนวที่เราจะไป เข้า short เนี่ยอาจจะประมาณช่วง 1870 ถึง 1880 นะครับอาจจะไปดูตัว bond yield ก็ได้ว่าถ้าเกิด bond yield ลงมาถึง แนวรับที่ 4.5 เมื่อไหร่เนี่ยอาจจะเป็นจังหวะในการกลับมา short ทองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถัดมาเป็นราคาน้ำมันนะครับน้ำมันก็ปรับตัวขึ้นมาแรงเหมือนกันจากเหตุการณ์ความไม่สงบในทางตะวันออกกลางอะไรพวกนี้นะครับก็จะเห็นราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นมาแต่ผมก็คิดว่าราคาน้ำมันเนี่ยตอนนี้มันไม่ใช่ภาพของขาขึ้นนะครับมันเป็นภาพขาขึ้นมันเสียไปแล้วมากกว่าสัปดาห์ที่แล้วเราหยิบมาให้ดูไปแล้วว่า เมื่อ Brent เนี่ยไม่ทำ new high ตาม NYMEX เนี่ยส่วนใหญ่ราคาน้ำมันจะปรับตัวลงก็ลงไปแรงเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ rebound กลับขึ้นมานะครับแต่ก็ไม่ได้คิดว่าน้ำมันจะกลับมาเป็นขาขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ commodity ตัวที่ผมมองว่าทิศทางเนี่ยมันมีโอกาสจะเป็นขาขึ้นเนี่ยมันคือตัวนี้นะครับคือตัวของ natural gas นะครับ natural gas เนี่ยเป็นกราฟที่มีการ break out ที่สวยมากนะครับ ทั้งปีเนี่ย นิ่งมากคือแกว่งในกรอบแบบนี้เลยนะครับ ทั้งปีเนี่ยอยู่ในกรอบเนี่ย2เหรียญ3เหรียญ2เหรียญ3เหรียญนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย natural gas เนี่ยมาเบรก กรอบบนได้นะครับแล้วก็ เส้น SMA 2 เส้นเนี่ยมีการตัดขึ้นมานะครับเป็น golden cross ดังนั้น natural gas เนี่ยผมว่าก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นมาได้ดีกว่าราคาน้ำมันนะครับคือน้ำมันเนี่ยถ้าเกิดเรามาย้อนดูเนี่ย น้ำมันเนี่ยเส้น SMA เนี่ยมันตัดกันตอนเดือนสิงหานะครับตอนนั้นที่ตัดกันปุ๊บเนี่ยน้ำมันก็ขึ้นแรงนะครับรอบนี้มาดูกันบ้างว่า natural gas เนี่ยที่เพิ่งตัดขึ้นมาเร็วๆนี้เนี่ย มันจะสามารถทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นได้แรงเหมือนกับ น้ำมันที่เคยเกิดขึ้นในตอนเดือนสิงหาได้หรือเปล่านะครับ โอเคมาที่ค่าเงินนะครับเราคุยไปแล้วดอลลาร์มีโอกาสจะอ่อนค่าแต่ผมก็ยังไม่ค่อยอยากให้ short ค่าเงินบาทเท่าไหร่เพราะว่า ค่าเงินบาทเนี่ยมันไม่ได้มี divergence นะครับคือที่มันขึ้นมาเนี่ย มันเป็นการขึ้นมาแล้วก็ indicator เป็น convergence นะครับแปลว่าแนวโน้มหลักของเงินบาทเนี่ย ยังถือว่าเทรนใหญ่เป็นเทรนของการอ่อนค่าอยู่นะครับดังนั้น short เพื่อหวังเก็งกำไรสั้นๆเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะนะครับ ถ้าจะเก็งกำไรค่าเงินเนี่ยนะครับผมว่าอาจจะมาดูตัวของ USD JPY ดีกว่าเพราะเรามองว่า USD JPY เนี่ย ค่าเงินเยนเนี่ยก็อ่อนเหมือนกันแต่ว่าเงินเยนเนี่ยมันอ่อนแบบมี divergence นะครับการที่มันอ่อนแบบมี divergence เนี่ยมันก็น่า short มากกว่าตัวที่อ่อนแบบไม่มี divergence นะครับถ้า USD JPY ปิดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันตรงนี้เมื่อไหร่ก็จะเป็นจุด short สำหรับ USD JPY นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยยูโรดอลลาร์นะครับยูโรดอลลาร์มีการฟื้นตัวขึ้นมาแต่ตรงนี้คงไม่ใช่จังหวะเล่นแล้วเพราะว่าชนเส้น SMA 20 วันเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นค่าเงินก็เน้นไปที่ USD JPY นะครับ โอเค ตลาดค่าเงินก็จบเรียบร้อยนะครับ เรามาที่ภาพ sector ดีกว่าสำหรับ sector ที่มีโอกาสจะฟื้นตัวได้นะครับ ผมมองว่าจะเป็นพวก commerce กับ Energy นะครับ ที่มีโอกาสจะเข้ามาในโซนของ leading zone นะครับ แต่ว่าในพวก Energy เนี่ย ผมคิดว่ากลุ่มที่ดูน่าสนใจเนี่ยอาจจะมาเป็นพวกกลุ่มของ โรงไฟฟ้าอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ เพราะว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยมันก็เป็นตัวกดตลาดหุ้นไทยลงมา เพราะว่า เราก็เข้าใจได้ว่าโรงไฟฟ้าที่มันกดหุ้นไทยลงมาเนี่ยเพราะว่า เวลา bond yield มันขึ้นเนี่ยโรงไฟฟ้าเนี่ยมันได้รับผลกระทบเชิงลบนะครับ แต่ตอนนี้ bond yield มันเริ่มพักบ้างเนี่ยพวกโรงไฟฟ้าน่าจะมีรอบ technical rebound บ้างนะครับ เช่นเดียวกับกลุ่ม Finance นะครับ Finance ก็ลงมาแรงนะครับ เนื่องจากว่าพวก bond yield อะไรมันขึ้นนะครับ ถ้า bond yield มันพักเนี่ยกลุ่ม Finance ก็มีโอกาสจะฟื้นนะครับ วันนี้เราจะเห็นว่าพวกสวัสด์ MTC อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ มาดูคำแนะนำของสัปดาห์ที่แล้วดีกว่านะครับ ว่า สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เราชนะมาหลายสัปดาห์ติดละนะครับ มาดูว่าเรากลับมาแพ้หรือยังนะครับ ก็ เรากลับมาแพ้ตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ในสัปดาห์ก่อนหน้า ก็เป็นการหยุดสถิติชนะต่อเนื่องกันมา 6 สัปดาห์ติดนะครับ ก็ สัปดาห์ที่ 7 ก็มาแพ้ละนะครับ มาดูดีกว่าว่าเราแพ้เพราะว่าอะไรนะครับ คือปกติเนี่ยเวลาเราผมวิเคราะห์ผลเนี่ย ผมจะมาดูก่อนว่าเซ็ตเนี่ย มันไปทางไหนนะครับ จะเห็นว่าเซ็ตลงนะครับจาก 151458 ลงมาที่ 1431 นะครับ ก็ลบไป 1.85% นะครับ ซึ่งเรามาดูหุ้นของเรานะครับ เราแนะนำฝั่ง long ทุกตัวเลยนะครับ ถ้าตลาดหุ้นลงเรา long ทุกตัวเนี่ย เตรียมใจได้เลยว่ามีโอกาสที่จะแพ้นะครับ แล้วก็แพ้จริงๆ ก็คือหุ้นที่เราเลือกมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มี SCC เนี่ย บวกอยู่ตัวเดียวนะครับ บวก 1% นะครับ เพราะว่าเราคาดการณ์ถูกที่เราเลือก SCC เพราะเราคิดว่าน้ำมันเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วมันน่าจะมีแบบจังหวะแบบถอยลงมาแรงๆนะครับ ถ้าน้ำมันลงมาแรงเนี่ย SCC เนี่ยน่าจะขึ้น แล้วก็ขึ้นมาจริงนะครับขึ้นมา 1% แต่สิรินะครับสิริไม่ rebound นะครับ คือเรามองก็ลงมาต่ำละ แต่สุดท้ายไม่ rebound ติดลบไป 2% นะครับ แต่ 2% นี้ก็คือไม่ได้ลบอะไรยิ่งใหญ่เท่าไหร่ แต่ตัวที่เราพลาดคือตัวนี้นะครับ คือ Master ติดลบไปถึง 9.43% นะครับ คือเมื่อวานเนี่ยกลุ่มที่แบบลงมาแรงๆจริงๆเนี่ย มันคือ MAI นะครับ คือตลาด หุ้นเล็กเนี่ยโอ้แบบเมื่อวานเนี่ยลงมาประมาณ 2.6% นะครับ หุ้นเล็กนี่คือ หลุดโลลงมาเลยนะครับ คือแปลว่าหุ้นเล็กเนี่ยโดนขายแรงเมื่อวานนี้ แล้วเราเนี่ย ไปมีหุ้นเล็กอยู่ ก็คือตัวของ Master ก็เลยติดลบไป 9% นะครับ บวก 1 ตัวลบ 2 ตัวแล้วเจอลบหนักด้วยนะครับ ก็เลยติดลบไป 3.6% นะครับถ้าเทียบกับเซ็ตที่ติดลบ 1.85% เนี่ยเราก็เลยแพ้ไปถึง 1.75% นะครับแต่ก็เริ่มกลับมาปกตินะครับตอนนี้เรา win rate อยู่ประมาณ 58.8% นะครับ เรามาสัปดาห์นี้กันต่อนะครับสัปดาห์นี้ผมว่าทุกคนน่าจะพอเดาออกแล้วว่าคง long หมดเพราะว่าเราคุยไปแล้วว่าระยะสั้นมันน่าจะเกิด technical rebound นะครับแต่มาดูดีกว่าว่าเราจะมีตัวไหนบ้างนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับผมเลือกมาเป็นตัวของกันกุลนะครับ เราก็มองว่ากลุ่มพวกโรงไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะมันก็พลังงานทางเลือกเนี่ยมันก็ลงมาแรงนะครับซึ่งกันกุลเนี่ยแถวใกล้ๆ3บาทคือโซนของแนวรับอาจจะมีหลุดมาบ้างแต่ว่าการหลุดมาเนี่ยมีการเกิด bullish divergence นะครับผมก็เลยคิดว่ากันกุลเนี่ยมีโอกาสจะเกิดรอบ technical rebound กลับนะครับแนวรับคือประมาณ 2.96 2.98 แถวนั้นนะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่าโลเดิมที่ 2.88 เป้าหมายคือ 3.08 แล้วก็ 3.18 สำหรับกันกุลนะครับก็เล่นรอบ technical rebound นะครับ สำหรับตัวที่2นะครับคือตัวของ EKH นะครับสำหรับตัวนี้เรามองภาพโดยรวมเนี่ยเป็นกรอบ sideway นะครับเป็นกรอบ sideway ก็คือว่า แนวต้าน 8.3 นะครับแนวรับ 7.6 ตอนนี้ก็ถอยลงมาแถวกรอบล่างเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้น 7.7 7.8 ก็เป็นจังหวะในการซื้อได้นะเป้าหมายก็มา 8.1 ถึง 8.3 Stop loss ถ้าต่ำกว่าโลเดิมแถวประมาณใกล้ๆตรง 7.6 สำหรับ EKH นะครับ แล้วก็ปิดท้ายอีกตัวหนึ่งนะครับฝั่งรองนะครับอันนี้อาจจะเอา หุ้นที่มันอยู่ต่ำๆแล้วก็เริ่มมีการเกิดพวก divergence นะครับก็คือตัวของ VGI นะครับสำหรับ VGI เนี่ยก็ ลงมาทดสอบโลเดิมนะครับเมื่อวานนี้แต่ก็ไม่หลุดนะครับ RSI ก็เกิด divergence จะเห็นว่า VGI กับกันกุลเนี่ยเราเลือกด้วยเหตุผลเดียวกันเลยนะครับก็คือ divergence ในโซนต่ำนะครับแนวรับก็ประมาณ 2.14 แถวนี้นะครับถ้าต่ำกว่า2บาทต้นๆเนี่ย 2.1 อะไรเงี้ยก็ stop loss นะครับส่วนแนวต้านก็ 2.34 ถึง 2.42 นะครับก็เป็นหุ้น3ตัวที่เราแนะนำในวันนี้นะครับเป็นตัวของ VGI นะครับ EKH แล้วก็ตัวของกันกุลนะครับก็ลองมาดูกันในสัปดาห์หน้านะครับว่า ถึงภาพหลักจะเป็นขาลงเนี่ยเราจะสามารถ คาดหวังรอบ rebound ระยะสั้นๆขึ้นมาได้หรือเปล่าครับ
เอ๊ะทำไมในส่วนของหุ้นโรงไฟฟ้าถึงเลือกกันกุลไม่เลือกตัวใหญ่คะ
จริงตัวใหญ่ก็เล่นได้นะครับก็ จริง GPSC เนี่ยก็เล่นได้แหละนะครับมันก็มี bullish divergence เหมือนกันนะครับแต่ GPSC เนี่ยผมเอาพอดีวันนี้ผมเห็นมันเปิดกระโดดมากเกินไปก็เลยไม่ค่อยอยากจะไปให้ไล่นะครับนี่ผมเห็นสัญญาณบวก GPSC ตอนเมื่อวานนะครับแต่กันกุลวันนี้มัน มันไม่ได้เปิดกระโดดมากนะครับผมก็เลยเอางั้นเอากันกุลแล้วกันนะครับแต่จริงๆเล่นได้ทั้ง2ตัวละนะครับแต่กลายว่า
อืม
GPSC วันนี้มันเปิดกระโดดขึ้นไปนิดหนึ่งผมก็เลยเอากันกุลที่แบบไม่เปิดกระโดดดีกว่านะครับ
ค่ะ ก็ โรงไฟฟ้านี้ก็ไหลสุดๆกันทั้งกลุ่มเลยใช่ไหมฮะตอนนี้ <laughs> ก็น่าจะมีรอบ rebound
ใช่ครับ ลงทั้งกลุ่มลง ใช่ครับก็น่าจะมีรอบ rebound แหละเพราะสมมติเราดูตัวใหญ่เนี่ยอย่าง GPSC เนี่ย โอเคตั้งแต่ จุดที่มันลงมาแรงๆเนี่ยส่วนใหญ่ ตอนนี้นะครับอะไรที่มันลงมาแรงๆก็คือมันต้องหลุด low มานะครับประมาณ51บาทหลุด low มาแล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆเลยนะครับเวลาหุ้นหลุด low เนี่ยแล้วเราจะเริ่ม call rebound เนี่ยเราก็จะรอ divergence นะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่มีนะครับเดือนกันยาทั้งเดือนเนี่ยไม่มีเลยแล้วเพิ่งมาเกิด divergence ตอน เมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะมีรอบ rebound บ้างนะครับ
แต่การรอบ rebound นี้มันก็ต้องถอยกลับมาคืนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือโดยรวมก็ยังคิดว่ามันก็เป็นการ
อืม
rebound เพื่อลงมาต่อนะครับเพราะว่าที่เรามองว่ามัน rebound เพราะยิวลงนะครับแต่ก็ยังคิดว่ายิวเนี่ยก็ยังเป็นการลงเพื่อขึ้นอยู่นะครับดังนั้นหุ้นก็เป็นการ rebound เพื่อจะถอยลงมาต่อนะครับ
อืมก็เด้งไปก็คนเล่นในข้างล่างนี้ก็เวลาเด้งก็ต้องขายใช่ไหมถ้าเก็บของได้
นะครับใช่ช่วงนี้คือเป็นเกมของคนที่เล่นสั้นนะครับส่วนคนที่แบบ
ค่ะค่ะ
เล่นยาวๆถือจะซื้อแล้วถือกลางๆอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะยังไม่ใช่จังหวะในการเล่นนะครับก็คือต้องรอไปก่อนครับ
รอ ก็ใครที่จะเก็บยาวๆต้องรอไปก่อนในช่วงนี้นะฮะส่วน Gulf Energy มีคนถามพอดีเลยนะฮะ เป็นอย่างไรอีกตัวหนึ่งฮะ
ก็จริงก็คล้ายกันแหละนะครับคือเรามองว่าถ้ามัน rebound มันก็คงต้อง rebound ทั้งกลุ่มนะครับก็ 42.75 ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโซนแนวรับนะครับแล้วก็ 45 ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของแนวต้าน กราฟเนี่ยแนวต้านจะเป็นเส้น 20 วันตลอดเลยในช่วงหลังนะครับก็ กราฟก็ประมาณนี้สำหรับตัวของกราฟครับ
แต่ถ้ากราฟมันแท่งแดงตรงนี้มันถ้าหลุดอีกทะลุอีกนี่มัน stop ตรงไหนจาก 42.75
ปกติเนี่ยนะครับเวลาเราจะเล่นรอบ technical rebound เนี่ยเราก็ชอบ stop loss ที่ low เดิมแหละนะครับคือถ้าหลุด low เดิมก็คือต้องยอมก่อนแล้วก็ค่อย
อ๋อค่ะ
รอแบบกลับตัวค่อยเข้ามาใหม่นะครับคือต้องบอกก่อนว่าเวลาเราเล่น rebound ในรอบขาลงเนี่ยสิ่งสำคัญจริงๆคือเรื่องของวินัยนะครับคือไม่ใช่แปลว่าเราจะเล่นรอบ rebound แล้วเราจะแบบจะถูกทุกครั้งนะครับคือบางทีเนี่ย ถ้าเราเข้าไปแล้วมันผิดเนี่ยก็ต้องออกไปก่อนนะครับแล้วเกิดสัญญาณกลับตัวใหม่ค่อยเข้าไปใหม่นะครับดังนั้นพวกคนที่เล่นพวกรอบ technical rebound เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่แบบมีวินัยนิดนึง ถ้าผิดเนี่ย ก็อย่าให้ผิดมันผิดยาวนะครับสิ่งที่
ค่ะ
ผมเห็นคนเสียหายมากที่สุดเนี่ยในช่วงตลาดขาลงเนี่ยผมว่า มันไม่ใช่ตลาด มันเป็นเพราะเรื่องประมาณนี้มากกว่าคือเหมือนแบบว่าเราจะกะเล่นแค่รอบ rebound แต่สมมติถ้าเกิด
จะติด
rebound ขึ้นเนี่ย
ออกไม่ทัน
ขายเนี่ยเราเอาแต่ว่าเวลาถ้าเกิดมันหลุดเนี่ยเราบอกอ่ะไม่ขายละไม่ stop ละอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นจากจะเล่นสั้นกลายเป็นต้องไปถือยาวอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้เกิดความเสียหายที่รุนแรงได้นะครับ
อืมค่ะสำหรับนักลงทุนที่เป็นลักษณะนี้นะคะก็ต้องติดตามกันไปนะฮะ ก็ได้ประโยชน์นะฮะสำหรับนักลงทุนก็บอกว่าอธิบายสั้นแล้วก็เผื่อแผ่ให้คนอื่นได้เข้าใจได้ด้วย ก็ว่ากันนะฮะ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวตามพี่แชมป์ต่อคำถามหุ้นต่างๆนะฮะก็เดี๋ยวเราตามต่อนั่นเองนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเราก็ฟังคุณแชมป์เพลินนะฮะทุนในเรื่องราวของตลาดภาพใหญ่ที่คุณแชมป์ออกมาเตือนก็คือก็ยังน่ากังวลกันอยู่ในตอนนี้นะฮะเพราะว่า มีปัญหาในเรื่องราวของตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆอะไรต่างๆหรือสิ่งที่เหนือความควบคุมของนักลงทุนทั้งประเทศทั้งโลกก็คือในเรื่องราวของ พันธบัตรผลตอบแทนนั่นเองนะฮะว่ายังอ่อนไหวกันอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะคะนักลงทุน